สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางและก็มาทำความรู้จักกับบอนสีโบราณ บอนสีโบราณนี้อ่าเป็นบอนสีโบราณ ที่เป็นบอนนอกนะคะเพื่อนๆเป็นบอนนอกที่อ่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้าของเรา อ่าได้นำเข้ามาในประเทศไทยของเรานะคะ อยู่กับประเทศไทยมามากกว่าร้อยปีแล้วนะเพื่อนๆเนาะ อ่าครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสยุโรปนะคะก็ได้นำเข้าบอน อ่าสองชนิดนี้นะคะสองสายพันธุ์นี้มานั่นก็คือ กรุงเดนมาร์กนะคะอันนี้คือกรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆกรุงเดนมาร์ก กรุงเดนมาร์กใบอ่ายังไม่กัดสีเต็มที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะจะมีเม็ดสีชมพูด้วยสีก็จะหวานหวานละมุนละมุนนะคะจะมีเม็ดสีชมพูแบบนี้นี่คือกรุงเดนมาร์กนะคะ พันหนึ่งก็คือกรุงไกเซอร์นะคะ ไกเซอร์ ไม่ใช่ไก่เซอร์นะคะเพื่อนๆไกลไกก็คือกอไอไกเนี่ยเนาะไกเซอร์ เนี่ยค่ะกรุงไกเซอร์กรุงเดนมาร์กนะคะสองชนิดนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้ เสด็จประพาสยุโรปแล้วก็ได้นำเข้ามาในประเทศไทยของเรา นะคะแล้วก็ มาอยู่ที่ประเทศไทยของเรานานแล้วก็เลยกลายเป็นบอนโบราณของไทยไปโดยปริยายนะคะเพื่อนๆโดยความที่แบบเราคุ้นชินเคยชินอะไรแบบนี้เราก็เห็นมานานแล้ว มานานแล้วก็คิดว่าเป็นบอนไทยนะคะแต่ฟังจากชื่อก็น่าจะรู้นะคะเพื่อนๆกรุงไกเซอร์กับกรุงเดนมาร์กอ่าฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้เนาะว่าเป็นบอนนอกแต่ว่าเป็นบอนนอกที่อยู่กับประเทศไทยของเรามานานแล้วเราก็เรียกว่าบอนโบราณที่อยู่กับคู่ประเทศไทยเรามานานแล้วเนาะเมื่อก่อนนี้เขาก็จะอยู่ในรั้วในวังนะคะ อ่า อยู่กับเจ้าขุนมูลนายเนาะที่เขา อ่า อยู่ในวังก็เลยกลายเป็น บอนในวังไป สมัยก่อนที่เราคนธรรมดาชาวบ้านของเราจะมารู้จักบอนนี้ก็จะมาจากในรั้วในวังนะคะเพื่อนๆคนที่แบบ อยู่ในวังก็ อ่า มีประดับ วังไว้นานแล้ว แล้วต่อมาเขาก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะด้วยการที่เขาค่อนข้างจะปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะคะบอนสี เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ค่อนข้างจะทนแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายก็เลยจะ มีตาม ตลาดตามข้างถนนชาวบ้านก็ได้ ซื้อหากันแล้วก็ขยายพันธุ์กันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นบอนโบราณที่อยู่คู่ไทยมานานนะคะแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์ที่แท้จริงของเขาคือมาจาก มาจากอ่ายุโรปนะคะเป็นบอนยุโรปที่รัชกาลที่ห้าของเราทรงอ่านำเข้ามานะคะ วันนี้ดิฉันก็ได้ซื้อมานานแล้วนะคะเพื่อนๆได้ซื้อมานานแล้วแล้วก็ปลูกไว้แล้วก็ลืมไปเลยนะคะว่ามีต้นนี้อยู่ แล้วอยู่ดีๆนะคะเขาก็งอกขึ้นมาคือเอากระถางเนี่ยไปไปปลูกอย่างอื่นแล้วนะคะ ตรงเขาไปปลูกอย่างอื่นแล้ว แล้วเขาก็งอกขึ้นมานะคะ เป็นกรุงเดนมาร์กของเรา เนี่ยค่ะพาเพื่อนๆมาดู ส่วนกรุงไกเซอร์นี่ดิฉันได้ซื้อมาจากตลาดนะคะ ซื้อมาต้นเดียวนะคะ ซื้อมาแค่ต้นเดียวเนาะตอนนั้นซื้อมาแค่ต้นเดียวแล้วเขาก็มาแตกแบบนี้เยอะเลยค่ะ ค่อนข้างจะขยายพันธุ์ง่ายนะคะ กรุงไกเซอร์กรุงเดนมาร์ก อ่าวันนี้ดิฉันก็เลยถือโอกาสว่าจะมาเปลี่ยนกระถางเขานะคะ จะมาเปลี่ยนกระถางเขา ออกไปแล้วก็จะมาแยกต้นเขาแล้วก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมความสวยของเขาด้วยซะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่เขากัดสีแล้วเพื่อนๆดูนะ อันนี้กรุงกรุง อ่ากรุงไกเซอร์นะคะ กรุงไกเซอร์ สีของเขานะคะ กระดูกเขาค่อนข้างจะเข้มนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดที่ใหญ่แล้วก็เนี่ยค่ะ เม็ดจะออกขาวไม่ไม่ชมพูเท่าไหร่นะคะ แต่กรุงเดนมาร์กนะคะ กรุงเดนมาร์ก สีกระดูกจะหวานหวานออกชมพูนะคะ ชมพูแดงนะคะ แล้วก็เม็ดของเขาก็จะเล็กๆ แต่ว่ากระจายตัวกว้างแล้วก็จะ อ่าเป็นสีชมพูจะเป็นส่วนมากเยอะนะคะ เนี่ยนะคะ เปรียบเทียบใบที่ยังไม่กัดสีนะคะ ใบที่ยังไม่กัดสีก็จะประมาณนี้นะคะ ใบที่ยังไม่กัดสีเต็มที่ก็จะมีเขียว กระดูกชมพูก็จะกว้างนะคะ กระดูกข้างก็จะเป็นกว้างๆแบบนี้ขอบใบก็เป็นสีเขียวนะคะ เม็ดก็จะมีเม็ดสีชมพูเล็กๆเยอะนะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ นี่คือกรุง เดนมาร์กนะคะ นี่คือกรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ใบที่กัดสียังไม่เต็มที่ อันนี้ใบที่กัดสีเต็มที่แล้ว นี่คือกรุงเดนมาร์กนะคะ ส่วนกรุงไกเซอร์นะคะเนี่ยค่ะ กรุงไกเซอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลากัดสีเต็มที่ก็จะมีเม็ดสีชมพูนิดหน่อยไม่มากนะคะ จะมีสีชมพูเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แต่สีเขาจะเข้มนะคะ เข้ม ส่วนต้นของกรุง กรุงไกเซอร์นะคะ จะออก คล้ำนะคะ แดงไปน้ำตาลออกคล้ำๆนะคะ คล้ำกว่ากรุง อ่า กรุงเดนมาร์กนะคะ กรุงเดนมาร์กนี่จะออก สีชมพูนวลๆนะคะ สีชมพูประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ กรุงเดนมาร์กนะคะ กรุงเดนมาร์กจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หลังใบก็จะแบบนี้นะคะ เขาจะออกแดงชมพูนะคะ ก้านของเขา ก้านใบก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนกรุงไกเซอร์ก้านใบก็จะออกคล้ำกว่านะคะ เพื่อนๆเนี่ยนอนนอนนอนกระถาง เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ ก้านใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้กรุง กรุงไกเซอร์ก็จะคล้ำๆนะคะ กรุงเดนมาร์กก็จะออก นวลๆหวานๆหน่อยนะคะ สีจะหวานๆเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือกรุง อ่าไกเซอร์นะคะ กรุงไกเซอร์ กรุงไกเซอร์ อันนี้คือกรุงเดนมาร์ก กรุงเดนมาร์กเพื่อนๆจะสีหวานๆสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนๆ แต่กรุงไกเซอร์เขาจะแบบ สีแบบเข้มๆดุดันน่าค้นหาอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเวลากัดสีเต็มที่เขาก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเวลากัดสีเต็มที่นะคะ เขาก็จะมีความเป็นชมพูอยู่ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้คือกรุงไกเซอร์นะคะ อันนี้กัดสียังไม่เต็มที่ อันนี้กัดสีเต็มที่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้ กรุงเดนมาร์กกัดสีเต็มที่แล้ว กรุงไกเซอร์กัดสียังไม่เต็มที่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นบอนโบราณที่อยู่กับไทยมานานนะคะ แต่เป็นบอนสายพันธุ์บอนนอกนะคะเพื่อนๆเนาะ บางคนก็เข้าใจว่าเป็นบอนไทยแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นบอนนอกที่สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราเสด็จประพาสและได้นำเข้ามาในประเทศไทยหลายปีแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะนานแล้วเนาะ เนี่ยอ่าถ้าเป็น อันนี้นะคะ อันนี้อันนี้คืออ่า นกกระทานะคะ นกกระทาแล้วก็นกอุสานะคะ อันนี้นกอุสานะคะเพื่อนๆนกอุสากับนกกระทานี่ก็เป็นบอนไทยที่บอนไทยไทยแท้เลยนะคะ เป็นบอนพื้นบ้านไทยแท้เลยนะคะ อันนี้คือบอนของเราไทยแท้เลยในสวนยางมีเยอะค่ะ อันนี้ ส่วนนี้ไม่ใช่บอนไทยแท้นะคะ อันนี้คือบอนนำเข้า เพื่อนๆดูสิ ซื้อมาแค่ต้นเดียว แยกขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์ได้เยอะเลย อีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนเขาก็จะ แตกลูกแตกหลานมาอีกนะคะเพื่อนๆ บอนชนิดนี้ค่อนข้างจะมีราคาไม่แพงมากนะคะ ต้นก็ราคาหลักร้อยนะคะร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรประมาณนี้ดิฉันซื้อมาร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนั้น ซื้อมาร้อยห้าสิบนานแล้วนะคะ ซื้อมาร้อยห้าสิบ นานแล้วค่อนข้างจะราคาถูกนะคะ ช่วงนี้ยิ่งถูกลงไปเลยนะคะ เพราะว่า อ่า แรง บอนสีที่ว่า ฮิตฮิตกันก็ค่อยๆลดลงแล้วนะคะ สำหรับคนที่ชอบสะสมก็สามารถ หาซื้อได้เนาะไม่แพงมากตามตลาดก็มีเยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะสำหรับกรุงไกเซอร์กับกรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆดิฉันแยกจากอย่างละกระถางนะคะ กรุงไกเซอร์ดิฉันก็แยกได้สองกระถางนะคะเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะคะเพื่อนๆเป็นบอนเก่าที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะดิฉันก็ขยายพันธุ์กล้า หลายๆอย่างได้เยอะเลยนะคะตอนนี้แทบจะไม่มีที่วางแล้วนะคะ หาที่วางไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆขยายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ เขาก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ